พี่น้องเออมาเลยลาวจัดวันนี้รถที่โลกากำลังรอคอยอยู่ Scoopy สีที่โลกาต้องการก็นี้ก็มาครบมาเลยนะไม่ว่าจะเป็นเต้าเลี่ยมโบ สีน้ำเงินขาวชมพูขาวสีดำมามาเลยพี่น้องเออ ที่ พี วี เค ไซเคิลหาดใหญ่ใน ถูกรุ่นถูกแบบออกรถกันง่ายๆจ่ายบัตรประชาชนแค่ใบเดียว แต่ของแถมก็เยอะแยะทะเบียนพรบประกันหายประกันซ่อมประกันพีเอที่ซ่อมกัน การจ่ายงานของรถก็เริ่มประกันนานถึงสามปีหรือสามหมื่นโลหัวจีดห้าปีหรือห้าหมื่นโลขับกันแบบยาวๆไปเลยโลกา ติดต่อสอบถามกันได้ที่ พี วี เค ไซเคิลหาดใหญ่ใน แต่มาไม่ตัวก็สักมาในจอง TikTok พี วี เค Honda ได้เลยครับตอนนี้เราก็มีแอดมินรอต่อมาอยู่ Scoopy ไม่ต้องรอเลยตอนนี้ออกรถกันได้เลยพร้อมตรงพร้อมตรงหมอบกันได้หมดเลยทำเคสนอกสถานที่ตรงรถฟรีถึงบ้าน